ก็ต้องกราบสวัสดีพี่น้องที่รับชมทุกท่านนะครับวันนี้ก็พบกับผมเช่นเคยครับช่างสอง korat ครับ ก็ห่างหายจากการลงคลิปไปนานพอสมควรครับ ก็ไม่ว่าจะเป็นในคอมเมนต์ไม่อะไรก็ อาจจะตอบไม่ครบนะครับก็ต้องขอโทษทุกคนด้วยนะครับวันนี้ก็ มีสาระดีๆที่นำมาฝากครับเกี่ยวกับนี่ครับคาบูครับ วันนี้ผมจะมาสอนวิธีการไล่น้ำมัน e85 ในรถคาบูถูกไหมครับ ก็ตอนนี้น่าจะเป็นกระแสกันอยู่นะ ในรถคาบู ถามว่าไล่ e85 ไล่ได้ไหมผมก็จะบอกว่ามันไล่ได้นะครับแต่สิ่งสำคัญที่เราจะต้องทำในการไล่ e85 ในรถคาบูนะครับเดี๋ยวผมจะแกะให้ดูว่าต้องทำตัวไหนบ้าง แกะสดไปเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นเคเหลี่ยมหรือว่า เอ็นโกอาร์มก็เหมือนกันนะครับทำคล้ายๆกันคล้ายๆกัน นี่นะครับ นี่นะครับ ก็คือ เดี๋ยวแป๊บนึง ก็คือเวลาเราทำเนี่ยเดี๋ยวผมแป๊บขอแกะคาบูแป๊บนึงนะครับ <coughs> แป๊บนึงนะ ครับผมแกะเรียบร้อยแล้วนะก็จะเหลือเปล่าๆอย่างนี้นะครับ เปล่าๆอย่างนี้ใช่ไหมครับ เปล่าๆอย่างนี้ ทีเนี้ย ถ้าเรา ส่วนใหญ่คนเขาจะไปทำแก้มลิงใช่ไหมครับเขาบอกว่าเขามีคนมาเล่าให้ผมฟังว่า ถ้าเราไม่ทำแก้มลิงเนี่ย ใส่น้ำมัน E85 เนี่ยน้ำมันมันลงไม่ทันมันหมดถ้วยแล้วมันเครื่องมันจะดับแต่ผมก็ไม่เคยเจอมันดับนะครับอันนี้จากประสบการณ์เลยจากที่ผมไล่เลยเดี๋ยว หลังจากคลิปนี้เดี๋ยวผมจะไปเอารถที่ผมไล่ E85 แล้วมาให้ดูว่ามันเดินเบาได้นะบางคนเขาเจอปัญหาคือมันเดินเบาไม่ได้ถูกไหมครับ มันเดินเบาไม่ได้เพราะอะไร เพราะรถมันเอาแต่อากาศเดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟัง อย่างเงี้ย หลักๆเลยน้องๆเห็นตัวนี้ไหมครับรูเนี่ยครับรูเล็กๆเนี่ยครับเนี่ยรูตัวนี้ครับผมชี้นะเนี่ยรูเนี่ยครับ รูไหนวะ เห็นไหมครับเห็นไหมครับรูตัวนี้ครับรูที่มันออกจากหัวจรวดเนี่ยครับ รูตัวเนี้ย ประมาณนี้นะครับก็หาดอกสว่านเจาะตัวนี้นะครับไม่ต้องไปดัดลูกลอยก็ได้ครับไม่ต้องไปตัดลูกลอยไม่ต้องไปทำอะไรนะ เจาะตัวนี้ แล้วผมจะยืนนมหนูให้เลยว่าอย่างสมมติว่าอย่าง6จาก5เงี้ยผมใช้อยู่ประมาณ170 175อากาศ50เป็นแนวทางแล้วกันอากาศ50แต่ถ้าเป็นลูกเล็กอะไรก็ตามขนาดละกันแต่ผมให้ยืนอากาศเป็นเบอร์50ไปก่อน45 50 48 50ประมาณนี้นะครับก็คือถ้าเล็กลูกเล็กอย่าง56 57ชักเดิมอะไรก็ลดลงมาก็ได้ในรถคาบูนะครับผมบอกก่อนนะแต่อย่าง6จาก5เนี่ยผมใช้อยู่ประมาณ175อากาศ50แล้ว เรามาเล่นที่ตัวนี้เอาครับนี่ไฮไลท์มีที่ตัวนี้ครับ เราต้องฝนเข็มครับ ถามว่าฝนทำไม ก็คือ ไอ้ตรงเนี้ยครับ มันอ้วนเห็นไหมครับ มันอ้วนที่ปัญหาหลายๆคนที่เจอคือเขาทำแล้วอ่ะ รอบมันลงช้ารอบมันลงไม่ได้อย่างเงี้ยครับเดี๋ยวผมจะบอกเดี๋ยวผมจะใส่ที่คาบูนะแป๊บนึงนะผมจะใส่ที่คาบูตัวนี้ให้ดูนะว่ามันเกิดจากสาเหตุอะไร นี่ครับ เห็นไหมครับ เห็นไหมครับเนี่ย เห็นไหม ตรงอ้วนตรงเนี้ยครับตรงที่มันอ้วนเนี่ย มันไปปิดช่องรูน้ำมันก็คือพูดง่ายว่าเหมือนได้ว่า รถที่จะใส่ E85 เนี่ยผมเน้นเลยครับคือหัวคันเร่งต้องหนา ต้องหนาครับคือถ้าไล่เนียนเนี่ยผมบอกเลยว่าค่อนข้างจะยาก แต่ถามว่าเดินแบบเดินเบาอ่ะเรียบไหม ถ้าเราไม่ฝนเข็มไม่เรียบแน่นอนครับผมรับประกัน เพราะลองสังเกตเลยครับถ้าทำท่วมยังไงก็เดินเบาได้ผมลองมาแล้วแต่ถ้าทำแบบจะเดินเบาเนียนเร่งแบบไม่หนาเลยก็ ไม่ได้ ไอ้ส่วนปลายตรงเนี้ยไม่ต้องไปไอ้ตรงนี้ครับไม่ต้องไปแต่งอะไรมันนะแต่งไอ้ช่วงอ้วนตรงนี้มัน ผมบอกเลยว่าตรงเนี้ยแต่งเลยเข็มมันถ้าผมเอาเวอร์เนียคีบวันนั้นวัดดูวันนั้น มัน2 มิลครึ่งหรือเปล่า ผมจำไม่ผิดนะผมลดขนาดไปเหลือ2 มิลผมหายไปครึ่งมิล ตรงนั้นอ้วนตรงนี้ครับไม่ต้องกลัวครับหรือว่าถ้าใคร หาเข็มของ N7 ได้ก็มาใส่ก็ได้แล้วก็เปลี่ยนล็อกเอาให้มันสูงขึ้นเหมือนกันครับที่ว่าเขามีเข็มที่มันเป็นล็อกๆอ่ะที่ภาพไหมอย่างN7 N N7 KR อะไรเงี้ยประมาณนี้เปล่า ยิ่งเราใส่ล็อกที่5ไอ้ตรงนี้ก็น้อยลงถูกไหมครับน้ำมันเราก็จะหนาถูกไหมเหมือนกันครับทฤษฎีเหมือนกันแต่อันนี้ผมพูดใน N Pro Arm นะ ผมพูดใน N Pro Arm แต่ถ้าเคเหลี่ยมต่อให้ผมใส่ล็อกที่5แต่ผมจะไม่ใส่ล็อกที่5ครับผมใส่ล็อกกลางเขาไว้อะล็อกที่3มาถูกแล้วแล้วผมก็มาฝนเข็มตรงนี้เอา ก็ถอดออกมาแล้วก็ดอกเอาสว่านปั่นเลยครับไอ้กระดาษทรายเบอร์1,000ก็ได้เบอร์400ก็ได้ใจเย็นๆครับ ไม่มีสูตรตายตัวนะผมบอกก่อนไม่มีสูตรตายตัวก็คือ ค่อยๆทำก็ได้ไม่ต้อง2 มิลเหมือนผมก็ได้ก็คือเหลาไปเรื่อยอะ เหลานิดนึงก็ลองมาใส่ดูเหลานึงทุกๆครั้งที่เราเหลามันจะเห็นผล แค่นี้เองครับก็คือเจาะรูนี้ เห็นไหมเจาะรูน้ำมันเนี่ย เนี่ยเจาะรูเนี่ยน้ำมันตัวนี้ เจาะไม่ต้องใหญ่นะอย่ามันปิดเดี๋ยวหัวจรวดมันปิดไม่ได้เจาะตัวนี้ รูรอยไม่ต้องไปดัดไม่ต้องไปทำอะไร ตัวนี้แบบประหยัดนะไม่ต้องไปทำอะไรไม่ต้องไปแก้มลิง แล้วก็มาเล่นตัวนี้เอา น้ำมันอย่างที่ผมบอก 30% จากนมหนูเดิมที่ใช้ 95 แล้วหลักๆเลยถ้าอยากให้ E85 เห็นผลคุณต้องทำกำลังอัดให้ได้ด้วยหลักๆเลยนี่พูดถึงว่าน้ำมัน E85 ใส่ในรถคาบูนะครับ ผมไม่พูดถึง E20 หรือ 95 นะผมพูดใน E85 ใส่ในรถคาบูความบางเบาของน้ำมันทุกคนก็รู้อยู่แล้วผมว่า E85 ยังไงก็ทนกำลังอัดได้มากกว่าโอเคไหมครับ นี่ item ของเขา เคเหลี่ยมเหมือนกันครับ เคเหลี่ยมก็มีรูก็เจาะเหมือนกัน เข็มใส่ล็อก3แล้วก็เหลาเหมือนกันฝนเหมือนกัน นมหนูน้ำมันไม่หนีกันไม่หนีกันมากส่วนใหญ่ผมยืนเบอร์50ไปเลยอากาศ คลิปนี้มันเป็นแนวทางนะครับผมไม่ได้บอกว่าทำแบบที่ผมบอกแล้วมันจะวิ่งได้หรือเดินเบาได้เรียบแต่ผมบอกเลยว่าบางคนใส่อยู่แล้วเจออาการคือเร่งแล้วไม่ลงนี่แหละครับเหลาตรงนี้เลยครับ ลงแน่นอนและอากาศ ไม่ต้องไปพูดถึง42 45ก็ลูกเล็กๆก็45ได้แต่ลูกใหญ่ๆไม่ต้องไปพูดถึงนะครับ45อย่างน้อยก็50ขึ้นครับ โอเคไหมคลิปนี้ถ้าถูกใจก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยเดี๋ยวผมจะเอาคลิปดีๆหรือ ถ้าใครอยากเห็นก็คอมเมนต์มาไอ้คันที่ผมไล่ e85 แล้วมันเดินแบบไหน ขี่ได้จริงไหม ขับได้จริงไหมมันเดินเรียบจริงไหมเบิ้ลได้จริงไหมเบิ้ลตัดรอบได้ไหมในรถคาบูกล่อง S เนี่ยเบิ้ลตัดรอบได้ไหมอะไรเงี้ยก็คอมเมนต์เข้ามาหรือกดไลค์ให้ผมโอเคนะครับ โอเคครับขอบคุณมากครับ